เรียนอาจารย์ที่เคารพ และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอ การปฏิบัติงานวิชา พง สี่เก้าเจ็ด สหกิจศึกษา จัดทำโดยนายกิติพงศ์ ศรีสวนแก้ว รหัสนักศึกษา ห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งสองสามสามศูนย์เจ็ด และนายจักรวุฒิ นินทา รหัสนักศึกษา ห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งสองสามสามหนึ่งสี่ บทนำ ชื่อและที่ตั้งของสถานประกอบการ บริษัท ทีซัส เอ็กเซลเล้นท์ เอ็นจิเนียริ่ง จำกัด ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับสิบ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะสถานประกอบการ บริษัททีซัสคือกลุ่มทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบ ผลิต จำหน่าย ติดตั้ง และพัฒนาเกี่ยวกับนวัตกรรมทางด้านพลังงาน รูปแบบการจัดองค์กร บริษัททีซัสมีสัญลักษณ์ย่อคือ ที อี อี เป็นทีมวิศวกรที่มีประสบการณ์ด้านการทำวิจัย ออกแบบจัดสร้าง ติดตั้ง และบำรุงรักษา นวัตกรรมทางด้านพลังงาน ที่ได้รับการรับรองจากสภาวิศวกร และขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาพลังงาน และอนุรักษ์พลังงาน มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง พี่เลี้ยง นายณัฐพล เทียนทอง ตำแหน่ง วิศวกรโครงการ แผนกวิศวกรสนาม สอง นายวีรยุทธ์ จอมใจ ตำแหน่ง วิศวกรซ่อมบำรุง แผนกวิศวกรสนาม วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติสหกิจศึกษา เพื่อฝึกให้นักศึกษามีความอดทนและระเบียบวินัย เพื่อเตรียมความพร้อมของนักศึกษาในด้านวิชาชีพ เพื่อฝึกให้นักศึกษามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้นักศึกษาได้เพิ่มทักษะ สร้างเสริมประสบการณ์ เพื่อให้นักศึกษาได้ทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะปฏิบัติงาน และสามารถแก้ไขได้อย่างมีเหตุผล ผลที่คาดว่าจะได้รับสำหรับนักศึกษา หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนของการติดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ สอง ได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติงานจริงตามหน้างานและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า สาม ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และผู้ร่วมงาน สี่ พัฒนาตัวเองในการสื่อสารและรายงานผล ปฏิบัติงาน กับผู้อื่น ห้า พัฒนาตนเองให้มีความกล้าแสดงออกและกล้าแสดงความคิดเห็น สำหรับสถานประกอบการ หนึ่ง มีนักศึกษาช่วยในการปฏิบัติงาน สอง มีตัวช่วยในการคัดเลือกพนักงานได้ถูกต้องเหมาะสม สาม มีโอกาสสร้างความร่วมมือทางด้านวิชาการกับสถานศึกษา ระยะเวลาในการได้ศึกษาปฏิบัติงาน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองห้าหกสอง ถึงวันที่ แปด มีนาคม พศ สองห้า หกสาม ปฏิบัติงานทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา งานที่ได้รับมอบหมาย งานที่ได้รับมอบหมายแบ่งออกเป็นสองภาระงานหลักๆ หนึ่ง งานซ่อมบำรุง เช่น งานซ่อมบำรุงระบบน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ และ ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ สอง งานติดตั้งระบบ เช่น งานติดตั้งระบบผลิตน้ำร้อน และ งานติดตั้งระบบพลังไฟฟ้า แสงอาทิตย์ การซ่อมบำรุงระบบผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อทำการซ่อมบำรุงแผงให้สามารถนำกลับมาใช้ได้ดังเดิม สอง เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักศึกษา งานเปลี่ยนส่วนหัวของระบบผลิตน้ำร้อนแบบท่อสูญญากาศ สาเหตุเกิดจากการขยายและหดตัวอย่างรวดเร็วของท่อทองแดง วิธีการซ่อมบำรุง หนึ่ง ทำการถอดส่วนหัวของแผงเดิมออก สอง ทาสารความร้อนไว้ตรงปลายของหลอดสุญญากาศ สาม นำส่วนหัว สาม นำส่วนหัวของแผงใหม่ประกอบเข้ากับท่อทองแดง สรุปผลการดำเนินงาน การเปลี่ยนส่วนหัวของระบบ ผลิตน้ำร้อนแบบท่อสุญญากาศ จากการปฏิบัติงานจนเสร็จสมบูรณ์และผ่านการตรวจตราจากพี่เลี้ยงและหัวหน้าโครงการ สรุปได้ว่า ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและไม่เกิดการรั่วซึมของน้ำภายในออกสู่ภายนอก ได้ตรงตามมาตรฐานที่บริษัทและผู้ว่าจ้างยอมรับ การเปลี่ยนส่วนหัวในแต่ละจุดใช้เวลา สี่สิบ นาทีต่อหนึ่งจุด เนื่องจากการทำงานมีความเสี่ยงจากอุณหภูมิของน้ำและอุปกรณ์ที่สูงมาก งานซ่อมท่อทองแดงที่ชำรุด สาเหตุ หนึ่ง เกิดจากการหมดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ สอง ถูกปลายแหลมจากน็อตหรือสกรูเจาะ วิธีการซ่อมบำรุง หนึ่ง ทำความสะอาดรอยรั่ว สอง ทำการเชื่อมปิดรอยรั่วโดยใช้เครื่องเชื่อมและลวดเชื่อมเงิน สรุปผลการดำเนินงาน งานซ่อมท่อทองแดงที่ชำรุด จากการปฏิบัติงานจนเสร็จสมบูรณ์ และผ่านการตรวจตราจากพี่เลี้ยงและหัวหน้าโครงการ สรุปได้ว่าบริเวณข้อต่อมองดูรอยเชื่อมเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน และไม่เกิดการรั่วซึมของน้ำภายในท่อออกสู่ภายนอก ได้ตรงตามมาตรฐานที่บริษัทและผู้ว่าจ้างต้องการ ในการซ่อมบำรุงใช้เวลาในการซ่อมแซม ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งจุด เวลาที่เสีย เวลาที่เสียไปส่วนมากจะเสียไปกับการเตรียมอุปกรณ์ เช่น เครื่องเชื่อม การทำความสะอาดรอยรั่ว เป็นต้น งานทำความสะอาดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ สาเหตุ ฝุ่นที่เกาะหน้าแผงทำให้กำลังผลิตไฟฟ้าลดลง วิธีการซ่อมบำรุง หนึ่ง ใช้วิธีการขัดด้วยแปรงขนอ่อน สอง ใช้วิธีล้างด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง สรุปผลการดำเนินงาน งานทำความสะอาดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ จากการปฏิบัติงานจนเสร็จสมบูรณ์ และผ่านการตรวจตราจากพี่เลี้ยงและหัวหน้าโครงการ จึงสรุปได้ว่างานทำความสะอาด ไม่มีฝุ่นเกาะ และเมื่อวัดประสิทธิภาพการผลิตกระแสไฟฟ้า มีอัตราเพิ่มขึ้นจากครั้งก่อน เป็นที่พึงพอใจตามมาตรฐานที่บริษัทและผู้ว่าจ้างต้องการ ระยะเวลาในการดำเนินงาน หนึ่ง สัปดาห์ โดยปัญหาหลักๆ มักพบบ่อยคือ สถานที่ทำการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์มีความลาดชัน และเข้าถึงการทำความสะอาดได้ยาก
งานซ่อมเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเสียหายนะครับ สาเหตุมาจากสายเซ็นเซอร์หมดอายุการใช้งาน วิธีการซ่อมบำรุงมี สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกตรวจสอบสภาพสายไฟระหว่างหัวเซ็นเซอร์และตู้ control นะครับ สอง หากพบว่าสายไฟระหว่างหัวเซ็นเซอร์และตู้ control เกิดการชำรุดหรือฉีกขาด ให้ทำการตัดไฟตู้ control ก่อน แล้วจึงทำการซ่อมแซมสายไฟ โดยการตัดสายไฟเส้นเก่าที่เสียหายทิ้งไปและต่อสายไฟเส้นใหม่เข้าแทนที่แล้วพันทับด้วยเทปพันสายไฟครับ สาม หากพบว่าเสียหายที่หัวเซ็นเซอร์ให้ตัดหัวเซ็นเซอร์เก่าทิ้งแล้วต่อหัวเซ็นเซอร์ใหม่เข้าแทนที่ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ จากการปฏิบัติงาน และผ่านการตรวจตราจากพี่เลี้ยงและหัวหน้าโครงการ จึงสรุปได้ว่างานซ่อมแซมเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเสียหายเสร็จสมบูรณ์ ค่าอุณหภูมิที่วัดได้จะต้องมีความถูกต้องและแม่นยำ และต้องแสดงผลบนหน้าจอของเครื่องควบคุมระบบ ระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินงาน ประมาณ หนึ่ง วัน โดยปัญหาหลักๆที่มักพบบ่อยคือ สายสัญญาณขาดระหว่างหัวเซ็นเซอร์และตู้ control จึงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบมาก ต่อไปคือการงานปฏิบัติงานในระบบติดตั้งนะครับ การติดตั้งโคมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ เพื่อส่องสว่างตามรายทางให้เกิดความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุภายในโครงการ สอง เพื่อเป็นแนวทางในการสอนบุคคลภายนอกที่เข้าที่เข้ามาชมและสนใจในการนำพลังงานทดแทนไปใช้ในชีวิตประจำวัน สาเหตุมาจากเนื่องจากทางโครงการนะครับ ไม่มีไฟตามรายทางนะครับ จึงก่อให้เกิดก่อให้เกิดอันตรายและอุบัติเหตุภายในสถานที่นะครับ การติดตั้งโคมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ จึง จึงนำมาติดตั้งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ขั้นตอนการดำเนินงานมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับ หนึ่ง ขุดหลุมลึกขนาด สี่สิบ เซนติเมตร เนื่องจากตอม่อที่ใช้มีความสูง ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ สอง ทำการปรับพื้นใต้หลุมให้เรียบ แล้วทำการเทปูนให้สูงขึ้นมา ห้า เซนติเมตร เพื่อเพิ่มความสูงของตอม่อที่พ้นออกมาจากพื้น สาม หลังจากปูนแห้งให้นำตอม่อลงในหลุม แล้วปรับระดับโดยใช้ระดับน้ำนะครับ แล้วทำการกลบหลุม สี่ นำเสาไฟที่ได้จัดเตรียมมา ติดตั้งบนตอม่อโดยทำการปรับสมมาตรของเสาให้ตรงโดยใช้ระดับน้ำ ห้า คือการติดตั้งหลอด แอล อี ดี พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แบบสำเร็จรูปไว้บนปลายสุดของเสาไฟแล้วปรับจุดศูนย์กลางของแสงลงไปจุดที่กำหนด สรุปผลการดำเนินงานนะครับ การติดตั้งโคมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ โคม ใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานทั้งสิ้น สิบ วันนะครับ โดยแบ่งออกเป็นขุดดินเพื่อทำการตั้งตอม่อนะครับ สอง วัน เทปูนและปรับหน้าดินภายในหลุม หนึ่ง วันนะครับ วางตอม่อลงในหลุม สอง วัน กลบหลุม หนึ่ง วัน และติดตั้งเสาไฟฟ้า สี่ วันครับ การติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบผลึกรวมนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อใช้เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าเพื่อลดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าไฟฟ้า สอง เพื่อใช้เป็นสื่อในการสอนและแหล่งต้นแบบในเรื่องพลังงานทดแทนให้แก่บุคคลที่มีความสนใจ สาเหตุมาจากเนื่องจากค่าใช้จ่ายภายในโครงการเกษตรอาทิตยาทรนะครับ มีค่าใช้จ่ายมากในส่วนของค่าไฟ จึงเล็งเห็นความสำคัญของการใช้พลังงานทดแทนเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการและยังสามารถนำไปเผยแผ่ให้บุคคลที่มีความสนใจในด้านพลังงานทดแทนอีกด้วยครับ การติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบผลึกรวมมีทั้งหมด ห้า ขออภัยครับ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนหลักๆ หนึ่ง ติดตั้งอลูมิเนียมโปรไฟล์เพื่อใช้เป็นฐานยึดตัวแผงเซลล์แสงอาทิตย์และหลังคาให้มั่นคง สอง นำแผงเซลล์แสงอาทิตย์ไปประกอบติดกับอลูมิเนียมโปรไฟล์โดยใช้การต่อแบบอนุกรม ซึ่งจำนวนแผงที่ต่ออนุกรมหนึ่งวงจรนั้นจะคำนวณจากความสามารถในการรับกำลังไฟฟ้าสูงสุดของอินเวอร์เตอร์ สาม การจัดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ให้ตรงกันในแนวระนาบ สี่ ทำการยึดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ให้ติดกับอลูมิเนียมโปรไฟล์โดยขอบนอกสุดของแถวจะใช้ตัวยึดขอบแผงเซลล์แสงอาทิตย์หรือ End Clamp Kit และในระหว่างแถวจะใช้ตัวยึดแผงเซลล์แสงอาทิตย์หรือ Mid Clamp Kit ในการยึดครับ สรุปการดำเนินงานการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบผลึกรวม ซึ่งติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์ทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยสิบสอง แผง บนหลังคาอาคารทั้งหมด แปด หลังและหลังคาโรงจอดรถ ซึ่งระยะเวลาที่ใช้ไปทั้งหมดมี สามสิบห้า วัน จำนวนคนที่ติดตั้งทั้งหมด เจ็ด คนครับ การติดตั้งระบบน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการผลิตน้ำร้อนในการอุปโภค สาเหตุมาจากการผลิตน้ำร้อนในการอุปโภคมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ระบบผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์จึงนำมาติดตั้งเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการผลิตน้ำร้อนแบบระยะยาว ขั้นตอนการดำเนินงานมีอยู่ทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ คือทำการตัดเหล็กให้มีขนาดตามที่กำหนดเพื่อที่จะนำไปทำประกอบเป็นฐานของระบบผลิตน้ำร้อน โดยใช้การเชื่อมด้วยเครื่องเชื่อม สอง ทำการติดตั้งฐานของระบบผลิตน้ำร้อน สาม นำแผงผลิตน้ำร้อนขึ้นไปติดบนฐาน โดยใช้ตัวยึดขอบแผงเซลล์แสงอาทิตย์หรือ เอ็น แคม Kit และทำการปรับมุมในการติดตั้งแผงโดยใช้ขาหลังปรับระดับนะครับ สี่ ทำการเดินท่อน้ำร้อนและน้ำเย็นโดยใช้ท่อทองแดงและท่อ พี พี อาร์ ติดตั้ง แอร์เวนต์และวาล์วแต่ละชนิดตามจุดต่างๆของระบบ ห้า ทำการติดตั้งตู้ control และสายเซ็นเซอร์ เพื่อใช้ในการควบคุมอุณหภูมิภายในตัวอาคาร และตัวถังให้เป็นไปตามที่ต้องการของแต่ละอาคารนั้นๆครับ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ การติดตั้งระบบผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ใช้ระยะเวลาไปทั้งหมด หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการปริมาณน้ำร้อนของแต่ละอาคารนะครับ โดยปัญหาหลักๆที่มักจะพบบ่อยคือการเตรียมอุปกรณ์และชิ้นส่วนโครงสร้างของทั้งระบบผลิตน้ำร้อนนะครับ สรุปผลการปฏิบัติงาน ความรู้และทักษะที่ได้นะครับ หนึ่ง ฝึกการทำงานให้เป็นทีมหรือการทำงานร่วมกับผู้ที่มีวัยวุฒิมากกว่า สอง การประยุกต์นำความรู้ที่เคยเรียนมามาใช้ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สาม เรียนรู้ที่จะสังเกตและเข้าใจในความต้องการของผู้อื่น สี่ การลงมือทำงานจริงใช้ทั้งความรู้และทักษะรอบตัวในการประยุกต์ใช้ในสิ่งเดิมที่มีให้มีประโยชน์ต่องานในด้านอื่นๆครับ ห้า มีความเข้าใจในการประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้น การประยุกต์ใช้นะครับ หนึ่ง สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกสหกิจนะครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรืออนาคตได้นะครับ สอง การทำงานเป็นทีมกับผู้อื่นนะครับ รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดได้จากการเรียนรู้และการทำงานจริงเท่านั้นนะครับ สาม ทำให้สามารถที่จะเข้าใจสถานการณ์ในอนาคตและแก้ไขปฏิบัติตามได้ และยังสามารถนำความรู้ที่ได้ระหว่างการฝึกสหกิจไปใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อเสนอแนะสำหรับนักศึกษารุ่นต่อไปนะครับหนึ่งนักศึกษาควรศึกษาข้อมูลของสถานประกอบการมาก่อนล่วงหน้านะครับ สองนักศึกษาควรใส่ใจและปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด สามนักศึกษาควรมีความขยันอดทนและกระตือรือร้นต่องาน และพร้อมที่จะเรียนรู้งานอยู่สม่ำเสมอครับ ครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ